อ้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมก็ช่องอุ้ยสารคามดัมซิ่งครับผมช่องอุ้ยดัมซิ่งดินด่วนครับ น้องใหม่ทีมงานอุ้ยสารคามดัมซิ่งมาแล้ว จะเขียวเหนียวซับครับมาแล้วครับโอ้แน่มาแล้วครับ เขียวเหนียวซับครับ โอ้โหกำลังวางท่าน <laughs> มาแล้วครับจะเขียวเหนียวซับของเราครับ หลังจาก จอดนานครับ วันแรกครับวิ่งงานวันแรกครับ เที่ยวแรกด้วยครับ โอ้แจ็คเทอร์โบครับ เดี๋ยวตากินกันพี่น้อง เที่ยวแรกครับอัสแลครับ อัสแลครับนะ นี่ครับเจ้าของรถครับเสียโค้กครับ ต้อนรับเจ้าเขียวเหนียวซับครับผม
งานแรกครับ
งานแรกครับเที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พาเดก้าเขียวมาลองกับเสี่ยอุ้ยครับ ใส่ดินเที่ยวแรกเลยครับ ตอนรถเปล่านี่วิ่งดีครับแต่ใส่ดินแล้วจะเป็นยังไงมาลองดูกันครับ มีฟิล์มยังไม่ติดนะครับจะติดเป็นฟิล์มดำแต่ว่ายังมาลองวิ่งดูก่อนครับว่ามันโอเคไหม ครับข้างหน้าประมาณนี้ครับ ของแต่งก็จะมาเรื่อยๆครับ เก็บเงินได้ก็จะทยอยเสริมไปครับ เป็นแคปเลนเป็นกระจก ใส่กระจกเพิ่มสักนิดนึง โอ้ ไอ้อุ้ยจัดเต็มให้เลยครับวันนี้ เที่ยวแรกเที่ยวแรก เอ้าจัดหนักเลยครับวันนี้ รับต้อนรับน้องใหม่ <laughs> เราจะลองวิ่งไปบนถนนถึงพื้นคอนกรีตแล้วจะอัดแสลกอีกทีครับ ร้อยครับ ยังครับออกไปหนีไปยังสิไปขัน ออกไปหนียังสิไปขัน
ใช้มาอัดที่นี่
อัดอยู่นี่อะไรเล่นมา
ว่าจะพื้นที่มันพอกัน มาอะไรครับน้องใหม่คลอดแล้ว เขียวเหนียวซับ หรือว่าเขียวทศกัณฐ์ครับ คลอดแล้วครับน้องใหม่ครับทีมงานนุ้ยสารคามดัมซิ่งครับประจำการครับ เสียโคกครับ หลังจากมา ขับ ได้หลายเดือนแล้วครับ โอ้240ครับผม โอ้โหผ่าใบไหม บักไงกูฟ้ามันจะได้ตัดออกดีมันยาวโพดเลยนี่ ท่อแฝด3ครับ อัดแสลก่อน จระบีว่าท่านอัดครับ
ไม่เบอร์ใดแน่วะ
เบอร์เท่าไหร่เนี่ยบ่ เบาะถุงลมครับ ดับรถ อุปกรณ์เพียบเลยครับ เบาะลมแน่นอนเหรอ
ตัวนี้นะ
สวยงามครับ เอาสีดินนะตัวนี้ นี่อัดแสลครับทำการอัดแสลครับ กาซาบรอครับ ลองไงมันยืนอยู่ทั้งหลังอ่ะมาหอนเดียว ออกหน้าครับ เอาดินมาใช้งานหมอครับ ดินแกนครับดินแกน โอ้วันนี้คนดังมาหาครับ มันมีเงินหน่อยแล้วหรอแม่ หัวหน้าขาซาบรอครับ เจ้าเที่ยวดิ
7วันนั้น5มื้อก่อนนั่น2
บริทอนมา มันทอนอยู่
ตอนอยู่มื้อนี้ยังไรไหมตัว
เดี๋ยวเจ้าไปเรียกมาหลด มันมีเงินทอน
เอาใจเดี๋ยวนี้ความไปแปด เก่าว่างั้น หัวมีอยู่
บ่มี เหลืออยู่100อยู่
เอา
<laughs> เมื่อนั้นเอาเงินไว้ได้หนีไปถุงผ้าขาดว่าเสียว่ะ โอ้
ครับวะ
ฮะ ทุ่มหนึ่ง
ได้เล่น
มาโลด อันนี้หัวหน้าขาครับ เดี๋ยวผมไม่ผมมาเฉียวไป โอ้ไปเติมลมอีกด้วยนี่ ตีนยันเลย โอ้ผ่าไปทางหลังจะได้มาเง่าเถอะ เดี๋ยวตัดออกเครื่องหนึ่งมันต้น <laughs> สนุกหลากเลยเลยนี่ โอ้มันบ่เหลี่ยมมาเลยตัวนี้ มันเคลือบแรกอีกนี่เหลี่ยมมงๆเลยวะ โอ้ทำได้สวยมากครับนี่ ทศกัณฐ์การ์ตูนครับ ข้างหน้ามันยังทศกัณฐ์กัน สวยงามครับ รถไม้กับงามหมดเลยครับผม เก่ามากก็คือกันหมดเลยครับ ได้ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับทีมงานลุยสารคามดัมซิ่งครับ ไปคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับฝากคอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ